ในที่สุดพระสังก็แอบเข้าไปในปราสาทหลังที่สอง โดยไม่สนใจคำเตือนของสงกา เราไปดูกันเลยนะครับว่าในปราสาทหลังนี้มีอะไร
พูดอะไรไม่เคยฟังเลยยิ่งห้ามเหมือนยิ่งยุนี่ถ้าพระนางพัทุรัตน์จับได้อย่ามาโทษข้าก็แล้วกันนะเฮ้ยเอาเฮ้ยแสงอะไรนะอ๋อ เห็นไหมบอกแล้วว่าที่นี่ไม่น่าเข้ามีแต่สิ่งยั่วเย้าเยาวชนแสงสีนี่ให้พี่
เกิดอะไรขึ้นน่ะทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะ
อย่านะอย่าแตะต้อง
นี่มัน
เฮ้ยเขาว่ารูปเงาะเนี่ยต้องไม่ธรรมดาแน่ต้องมีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์บางอย่างที่ต้องเอามาเก็บไว้ในปราสาทเนี่ยทางที่ดีเราจะไปยุ่งดีกว่านะกลับกันเถอะเร็ว เอาจะไปใส่
นิดเดียวนะ
ตายแล้วตายแล้ว
ดีจังเลย
เฮ้ยพระสังรู้หรือเปล่าว่าทำอะไรลงไปอะฮะ
ดูสิสงกาข้าใส่แล้วเป็นยังไงบ้างอะ
รีบถอดมาเดี๋ยวนี้เลยรีบถอดเลย
ใส่แป๊บเดียวเองนะสงกาเอ๊ะนี่รองเท้าอะไรเหรอทำไมเบาๆอ่ะ
ดูสิ
รองเท้ามันวิ่งอ่ะ หยุดไม่ได้แล้วทำไงดีอ่ะสงกาหยุดยังไงอ่ะ
ดื้อทั้งซนเห็นไหม เห็นอะไรไม่ได้ ไปแล้วกลับมาก่อนกลับมา
ทรงแน่พระทัยนะเพคะว่าพระสังจะไปออกไปที่ปราสาทท้ายวังน่ะ
ฉันโกหกลูกสังข์ทองว่าจะไปหลายวันเราออกไปแค่วันเดียวเดี๋ยวก็รีบกลับซะ
วันเดียวเองเหรอว่าไม่จุใจเลยอ่ะ
ทำไมมีปัญหาอย่างนั้นเหรอฮะ
เปล่าไม่มีปัญหาพะยะค่ะไม่มีจริงๆพะยะค่ะ
เอาละพวกเรากลายร่างเดิมได้แล้ว พวกเจ้าหิวกันละสิเดี๋ยวแยกย้ายกันออกหาอาหารได้
ดูโน่นสิพะยะค่ะฝูงสัตว์ป่าเต็มไปหมดเลย
ไหน โอ้ย ช้างป่าของโปรดฉันเลย
เลย
ใครอยากกินจระเข้
เอาเลยเต็มที่เลยพวกเรา
หิวโซ
ทำไงดีเนี่ยแล้วมันอยู่ยังไงล่ะ
จะไปรู้ได้ไง
มันเหาะใหญ่แล้วสงกา ช่วยทีสิ
ช่วยได้ยังไงล่ะ
พอแล้วพอแล้วหยุด
อะไรนะ ดูเบรกละเอียดเลย
อ๋ออย่างนี้นี่เองเข้าใจละไปได้
โอ้โหสนุกสิคราวนี้ control ได้ละสนุกใหญ่ เดี๋ยวกลับมานี่ก่อนพอสั่ง
สนุกจริงๆเลย
ย
เอ็นช้างติดฟัน อร่อย
อิ่มจริงๆไม่ได้กินอะไรอิ่มอย่างนี้มานานแล้ว
อิ่มขนาดนี้ลักษมีว่าเรานอนพักที่นี่กันก่อนดีไหมเพคะเดี๋ยวค่อยกลับ
ข้าเป็นห่วงปล่อยลูกสังทองไว้คนเดียวแบบนี้เดี๋ยวหนีไปเที่ยวท้ายวังความจะแตกหมด
แต่ว่านานๆจะได้กินอิ่มกันสักทีพักสักหน่อยเถอะเพคะ
ไม่ได้เรารีบกลับกันดีกว่าไปกันเร็วเข้าลุกขึ้นได้แล้วอย่าขี้เกียจนะ
ของกินยังเหลืออีกเพียบเลยกินได้อีกตั้งหลายวันเลยน่าเสียดาย
เจ้ากับสอนชัยช่วยกันขนเอากลับไปที่ปราสาทท้ายวังซะเก็บไว้กินกันวันหลัง
พะยะค่ะ
โอ้โหสนุกจริงๆเลยสงสัยต้องแอบหนีมาเล่นที่นี่อีกซะแล้ว
ไม่ได้นะห้ามมาเล่นแถวนี้อีกเด็ดขาดเลยรีบเก็บซะหัวโขนครอบหัวไข่ใจมักคึก
ก็ได้สงกา ข้าเก็บก็ได้แค่นี้ต้องทำเป็นตื่นเต้นไปด้วยเหรอไม่เข้าท่าเลย
แล้วมัวยืนอยู่ทำไมล่ะรีบไปดิเร็วเร็วเร็วดิ
ไปก็ได้
ไปเถอะ
เอาละใกล้จะถึงวังแล้วผู้จะแปลงร่างกันได้แล้วเดี๋ยวลูกสังเห็นเขาจะตกใจ
พอนางคืนร่างเป็นคนแล้วเดี๋ยวเราคืนร่างมาดีกว่านะน้องลักษมี
เอาเลยสิพี่สอนชัย
เอาได้เลยจ้าน้องหมีแปลงร่างเพียง โอ้ย ลืมไปโอ้ยว่าช้างแปลงร่างไม่ได้โอ้ยโดนช้างทับโอ้ย
ช่างโง่กันจริงๆใครบอกให้ผู้จะแปลงร่างเป็นคนด้วยล่ะแล้วใครจะแบกอาหารกลับไปเก็บฮะ
โอ้ พยาค่ะ
นี่พวกเจ้าเดี๋ยวเอาอาหารไปเก็บกันก่อนแล้วมารอข้าที่หน้าวัง
พยาค่ะเอาไปใส่ช่องฟิตไว้
กลับกันสักทีบรรยากาศไม่น่าไว้วางใจเอาซะเลยนะเนี่ยอย่าบอกนะว่าจะเข้าไปในปราสาทนี่อีกเนี่ย
เหลืออีกแค่ปราสาทเดียวเองนะสงกาไหนๆก็มาแล้วอย่าให้เสียเที่ยวเลยนะ
ไม่ได้ถ้าท่านผู้ชงสั่งข้ามาคอยดูแลเจ้าถ้าเกิดเป็นอะไรขึ้นมาแล้วจะทำยังไงยังไงยังไงก็เข้าไปไม่ได้
แต่ว่าเจ้าพูดเหมือนกับว่าเจ้ารู้ว่าข้างในมีอะไรอย่างนั้นน่ะ
มีอะไรก็ช่างยังไงปราสาทนี่ก็เข้าไม่ได้โหดละโหด
ไม่เข้าก็ไม่เข้าสิแค่นี้ต้องดุด้วยเหรอ
ไม่ดูแล้วจะเชื่อแล้วถ้าเท้าคิดถูกแล้วที่ไว้ใจเราให้ดูแลพระสังงานแบบนี้ต้องเราเท่านั้นที่จะทำได้ต้องให้เล่นบทโหดเนี่ยอ้าวหายไปไหนแล้วเผลอแป๊บเดียวหายไปซะแล้วละเนี่ยพระสัง
พระสังไม่ฟังคำเตือนสงกาแอบหนีเข้าไปในปราสาทหลังที่3อีกแล้วในปราสาทหลังนี้มีอะไรล่ะต้องคอยชมสังทองในตอนหน้าแล้วล่ะครับ